แมปอะไรเนี่ยเออแล้วไม่มีใครอยู่กับฉันเลย
อยู่ไปต่อ
อยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้ผม
เดี๋ยว
ไหนอะไม่เห็นใครวะ
อ๋อ
ไม่อยากอยู่ใกล้ต่อได้ไหมขอเกิดใหม่ไกลๆต่อ
เออเฮียอยู่ไปต่ออยู่บ้านเล็ก
อะไรอะพี่ พี่วัน เอาเลยนะเรา
เอาเลย
สองคนนี้
มันวนอยู่มันวนอยู่ ไปทางปราสาทใหญ่
เราอยู่ตรงไหนวะพี่
อ้าวเฮียปราสาทใหญ่กูอยู่
แอบเหรอหรือว่าขอบ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ริมหรืออยู่ตรงไหนเนี่ยงง
มันเล่นตัวปืน
เออมันมองไม่รู้เลยอะ
ไปหมดแล้ว
ฉันคือผู้ที่อยู่
อ๋อเราอยู่ขอบขอบขอบอยู่
โอ้โหไม่มีโอ้โหไม่มีที่ว่างสำหรับผมจริงไปแล้ว
พี่
เฮ้ย
เฮ้ยมาใจเต้นแรงจังวะ
มาแล้วเนี่ย
เสียงเฮียอะไรเนี่ย
ปืน
มันไปตรงเครื่องไปตรงเครื่องไปตรงเครื่อง อยู่ตรงเครื่องเลย
แม่ตรงมาเลย
วักลี่ห้า
มองไม่เห็นมองไม่เห็นผม
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
เหี้ยตาบอดจริงฆาตกรตัวเนี้ย
แม่พาใครมา แม่พาใครมา
เอ้ยเอ้ย
เอา
โอ้ยเฮียยิงปืนเฮียเล็งเป้าด้วยโอ้โห
วันนี้
ที่มันมี perk ไอ้เนี่ย
อ๋อ
แตะเครื่องแล้วแบบ
ลิงยา
มี อะไรอะ ต้องให้กดอะ
ไอ้เฮียเฮียเล็งเป้าแล้วไอ้เฮียนี่เล็งเป้ากูแล้ว
<laughs> ไปเครื่องถัดไปเลย
เออทางนี้เต็ม
ไม่กูไม่อยากเติมเต็มให้ใครตอนเนี้ย
รถ ไอ้แม่อีกแล้วเหรอ
งานอีกแล้ว
ขอหนึ่งเครื่องขอหนึ่งเครื่อง
ไอ้เฮียตัวตายตัวโดนแท้ๆกูเนี่ย
อุ้ยเอ้า พี่วันโหโทษ
มันเป็นอะไรกับกูวะไอ้ลิง
ไม่เป็นไร
มาแล้วพี่
เฮ้ยอุ้ยโทษที
มาแล้วเขาเอามาดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วเขาเอามาดิ
ไอ้ เตะไปล่อออกมาให้อยู่เอาเลยเอาเลยโอ้ยเหี้ยเต็มตูดกูเลย ไอ้ลิงยาไอ้ลิงยา
ล้มได้นะ
โอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย ไปต่อ
ไปเลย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 ซ่อมต่อเอง
แม่อีกแล้ว
หนึ่ง เฮียกูทำบุญด้วยอะไรวะ เดินไปก็เจอ
โอ้ยโทเทมไฟไปเนี่ย
อยู่ผมอยู่ผม
อุ้ยใครโดนอะไร
มีโทเทม
เสร็จหนึ่ง
เสร็จไปหนึ่ง
ให้เอาเลยปะ
เครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ แม่ก็วนบ้านเล็กอยู่กับผมอยู่นะ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่
ไปช่วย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 
ช่วยนะผมช่วยนะ
ขอบคุณครับ
อยู่ไหนอะ
เอาฮิวด้วย
เลยพี่
ใจเต้น
เราจะเต้นแรงจัง
ไม่ได้กลับไปไม่ได้กลับไป
เฮ้ยพี่ พี่กลับมากลับมา
ไม่ได้กลับไป
พี่แมน
โอ้โห ไอต่อโอ้ยเอฟตกอ๋อโอ้ย
พี่หันมาทางผมพี่
ปล่อยหนูปล่อยหนู
เอ้า
เฮ้ยไม่บอด
มันบอดแล้วนะ
เฮ้ยปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
บอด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 
เออบอดแล้ว ล้มได้อีกทีนึง
ต่อไอเวนจะเอากูให้ได้เลยดิ
ไม่แค้นแต่แค้น
ล้มได้อีกทีพี่
เฮีย
มาก
เป็นเฮียอะไรกูเรื่องหนาวไอ้
ล้มได้อีกล้มได้อีก
ขอ อีกเครื่องขออีกเครื่อง
ไม่แคร์แต่เอาสุด
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ได้เครื่องแล้ว
เฮ้ย ไม่มันเอากูสุด โอ้ ไม่น่าลุกเลยเฮียอะไรก็เนียนอยู่แล้ว โอ้ย
เอ้ย
โอเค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  เมอ
เฮีย มาช่วยแล้วก็มาวางงาน เฮ้ยแล้วไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ไล่ใครอยู่อะไล่เสื้อชมพูอยู่อะ
อยู่ผมอยู่ผม
ไล่ใต้อยู่ใครไปทำอะไรใต้ดินนั่นนะ
อยู่ชั้นใต้ดินอ่ะ
อ๋อ
ออกยังไงวะ
เห็นไหม
อ้าว
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วเอาหนึ่งกลุ่ม
เสียเชิง
มันออกยังไง
ไอ้แม็ก ข้างบนจะตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายพี่เดี๋ยวเขามาช่วยเราเฟสแรกกันอยู่
นี่ แต่วิ่ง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 
โอ้โหเหี้ยแผลฉีก
วิ่งเกือบเสร็จนะเนี่ย
เอ๊ ต่อไปแล้วกูหนาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยก็ได้นะพี่ให้เขาวิ่งมาหน่อย
มาใจเต้นแรงจัง
ไล่ไล่พี่แมนนะ
กูเขินใครเนี่ยเอ้ยใจหายเต้นละ
เอาไง
มีคนช่วยพี่มีคนช่วย
ให้ดึงตอนไหนบอกนะ
ช่วยผมช่วย
โอเค
ฮิวเลยได้ปะพี่ วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่ง
มันมามันกลับมันกลับ
เครื่องเจนอยู่ไหนวะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเคโอเคพี่ฮิวฮิวให้ผมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวที่มันเล็งมาทางกูเนี่ย
ลากมาหาผมปะ ทำไมหัวใจเต้น
เออ
เราซ่อมต่ออะไรนะพี่เนาะ
เอาเลย
ยิงว่าวยิงว่าวยิงว่าว
ไป
ขอบแมปขอบแมปขอบแมป
ขออีกหนึ่งเครื่องขออีกหนึ่งเครื่อง
ได้เลยกำลังทำอยู่
โอเค
ทำอยู่ Oh my gosh
โอ้ย ให้พับไม้เลย ได้ปะ
เอา skill check ไว
เฮ้ยไม่ต้องรีบช่วยก็ได้ไม่ต้องรีบช่วยก็ได้
ขอเครื่องหนึ่ง โอเค
เราใกล้
เย็ดแหมนี้
พี่มามา
ไอ้เหี้ยแต่ละคนเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอาไปทางนู้นไปทางนู้น
มาปะวะ
ๆไปหาไอ้แมนไอ้แมนโดน
เป็นไรกับกูเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
กู
ช่วยผมช่วย
ตาเล่นเลย
ฮอตเนาะช่วงเนี้ย เอาไอ้เหี้ยนี่พังเครื่อง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเขาเอา skill check ไวมา กลับมาปะ เสียงใกล้ยัง
โอ้ยโดนแขวน
มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยมันกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไปละ
ให้ไวเลยวัยรุ่น
ไปก่อนไปก่อน
ลิงกลับไปแล้ว
โอเค ตรงนี้มีโทเทมไฟนะ
อือหือ
แมน
อือหือ
ไล่ตา
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแมนเนี่ยตรงเนี้ย
เชียร์ตรงไหนอะ
เนี่ยขวามือเนี่ย
เอ้ยเอ้ยหลุดแล้วพี่หลุดแล้วหลุดแล้วไป
เดี๋
เห็นปะ
ทางอีกทางนึงอ่ะ
ยวจัดให้
มา
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
ที่ปั่นไฟที่ปั่นไฟ พี่แม็กอยู่ไหนพี่
อยู่ขอบอยู่ ไอ้ตึกใหญ่อะ
<laughs> ต่อ
ต่อแค้นจัดเลยนะสวัสดีครับผมเอง
ไม่ไม่ไม่
ไอฮิวยูเอง
อยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่อยู่ข้างบน
อุ้ย
ปราสาทใหญ่อะ
บ้านทรายทอง
มันต้องปั่นข้างล่างไหมเนี่ยพี่
ปั่นให้หมด
ใช่ใช่ต้องมีเครื่อง
ต่อเป็นแม็กต่อเป็นแม็ก
ที่นี่
โอเคเต็มหลอดแล้วฉันด้วย เฮ้ยมันใจเต้นวะ โอ้โหปืนลั่นเชียวตรงไหนตรงไหนนำ
โอ้ยสัตว์
ล่าง
เลยนำเลย
เอ้ย
ไปข้างล่าง
<laughs> โอเคไปนำเลย <coughs> เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
หลุดเหรอพี่หลุดไปเนี่ย
เฮ้ยทำไมวาร์ปได้วะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไปเข้าประตู
จะลงป่ะพี่ ผมด้วยช้า
ต่อข่าว
เฮ้ยกูหลุดเหรอ โอ้
พี่จุ๊กอยู่ชั้นล่างเหรอ
เฮ้ยแม็ก
ไม่ไม่พี่ผ่านอยู่ชั้นล่าง
อยู่ไหนวะกูหาไม่เจอกูหลง
พี่
อยู่
ทางอยู่
วานอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ กลับมาทางเดิม
หลงฝูงไหนวะกลับมาละ
นี่นี่นี่
ยากหน่อยต่อยากหน่อย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ข้างหน่อย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อเฮียเจอแล้ว
โอ้โหไม่ได้วะ
โอ้ย
เกือบเสร็จเครื่องนึงไอ้สัตว์เอ้ย
กรีดลั่นแมป
เสร็จเครื่องนี้พี่
โอเค
เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเลย
ข้างล่างใกล้แล้ว
ตรงนี้50
เดี๋ยวผมไปบ้านเล็กแล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ ไม่เห็นบอลเนี่ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้ต่อมึง
แม็ก
ไม่เห็นเสาเหรอไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอาไงดี
มาต่อมาต่อมาต่อมันไม่รู้หรอกว่าข้างล่างมายังไง
ต่อละ
ล้มอีกวะพี่ผมฉายได้
เออได้อยู่ได้อยู่
โอเคงั้นพี่เล่นไปก่อน ผมปั่นอยู่ตรงเสาที่จะแขวนเหมือนกัน
ต่อ
แป๊บนึงทางนี้กำลังรีบอยู่ ยื้อเอาไว้ให้สุดทางเอ้ย
อุ้ย
ก็ไม่เสร็จว่ะ
<laughs> อย่าซ่อมยังไงก็ไม่เสร็จเหี้ย
ถ้าซ่อมสองคนมันช้าพี่เขาเอาไปอะไรมา
ใช่เหรอ อ๋อเบิร์กแหละชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
แม็กเหมือนมาถูกว่ะเหมือนต่อมา
มันอยู่
ไม่
ถูกนะ
ข้างบนเลย
ถูกไม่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 ถูกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอเค
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนครับ
โอเค ไป มันเลงอยู่อ่ะมันเลงอยู่อ่ะมันหมุนอยู่หมุนอยู่อยู่ตรงนี้เลย เดินไปไหนกันไม่รู้อ่ะ
อยู่บนหัว
ไปทางเครื่องที่ซ่อมอยู่นะ ไปแล้วไปแล้วไป ละ
ช่วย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 
มาช่วยแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราขอไปฮิวอ่ะ
ไม่ได้ตามผมอะกลับไปกลับ
นี่เอาฮิวมานี่เอาฮิว
มา
อุ้ยโ
มา
กลับไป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 
ห
เดี๋ยวกูอยู่กูอยู่กู
target lock on อ่ะ โอ้โห
แกะโทเทมไฟยังอ่ะ
ยังเลยพี่อยู่ตรงไหน
ยังใช่ปะ
โอ้ยคนตั้งเยอะ
อยู่กับแมนอยู่กับแมนอยู่กับแมน
คนตั้งเยอะ มาไอต่อมาเล่น portal ข้างล่างกูมา มาไอลิงมา
<laughs>
มานี่ไอลิงมานี่
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ข้างล่างใต้ดินใต้ดิน
ไอ้ต้าอยู่ไหนเนาะ แมนตายแล้ว
อยู่ข้างบน
ข้างล่างมีตะขอปะ
ฮะ
โอ้ยแล้วแมนสองชีวิตแล้วดิ
ใช่
แล้วแมนยังซาดิ
เหมือนจะมีนะตะขอ
เอ้ยอยู่ไหนกันเอ้ย
เอ้ยอยู่ในห้องเวทมนต์ว่ะสวยมากข้างล่างอ่ะ
กู ทำโทเทม
โอ้ โทเทมไฟอยู่ซ้ายๆตรงต้นไม้
ใช่ใช่ใช่
เฮียไม่น่าซ่าเลยกู
พันอยู่พันอยู่
ซ้ายตรงต้นไม้
บทชีวิตแม่มันจะนักหน้า
อันนั้นป่ะพี่ที่เพิ่งระเบิด
โอเค เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่รออยู่หน้าประตู ไอ้ต่ออยู่
<laughs>
อยู่ไหนวะ
ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้ต่ออยู่ข้างล่างอยู่นี่ละอยู่ตรงปราสาทใหญ่
ตอนหลงทางเหรอ
ใช่เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วให้เปิดเลยปะ
เอ้ยถือว่าแผนได้ผลใช่ไหมแผนได้ผล
ให้เปิดไปเลยปะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
แผนได้ผลว่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นไงพายต่อไปเขาของมงกต
<laughs>
<laughs> ต่อหลงทาง <laughs> ต่อขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ขึ้นได้ยังวะต่อ
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
มัน
<laughs>
ขึ้นไปแล้ว
เย้